กราบสบายดีพี่น้องเว้าแห้งกับบ่ได้มื้อนี้นะมาเก็บเห็ดปวกอยู่ในป่านี่ กับน้องคำปะทองกับแม่น้องคำเนาะเห็ดปวกแม่น้องคำ กาเก็บอยู่นี่
เท่า ที่ว่าเตะ
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดหยังน้องคำ
เตะอันนี้
โอ้ยเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยสิมาเก็บเห็ดปวก แม่น้องแค้นว่าเห็นเห็ดปวก อย่าปากเด้อนี่มันกกสะแบงตายล่มเขาว่า เป็นโม่อยู่ นี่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 เห็นแล้วพี่น้อง
เด้
เก็บเก็บน้องครับ
อย่าเตาถิ่มเสือ
มันเนี่ยเฮ็ดนี่ ปืดปืดออกนะปืดถึงสุดท้ายนี่
นี่เด้ นี่นี่เด้นี่เด้
นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดปลวก บานงามงาม
เก่าน่ะนี่
สบายดีพี่น้องนะน้องคำ
ชายนี่นะ
สบายดีพี่น้อง
สบาย
ไว้แล้วเพชรเพชรแต่บ่ไว้แล้ว
กับยายท้องอย่าปากดังไรก็สิมาเก็บน้ำ อุ้ยพี่น้องเอ้ย
ไป
แม่น้องคำเออแม่น้องแค้นเพิ่นได้เต็มกรุ๊ป
เออได้จะ
มาว่าสิไปปล่อยงูเลย
เออเห็น
เห็น เห็นแล้วเก็บได้ละเมื่อ
มันมันเก็บมันเป็นแบบ
เนี่ยไว้ไว้ใช่ด้วย
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอันนั้นเด้อ ต้องเก็บวางไว้เลยนะ
ปืดเอาห้ามไปตองไปตัวนะ อย่าพาเก็บลูก มือแน่นี่
เออ นี่ได้พี่น้องนี่ ได้นี่เพชรมาก
พี่มึงแน่มันลามมาหอดพี่ พี่มองเก็บนะ หลายหลาย
เวลาที่จะพูดพูด พูดแมวไปเลย เจ้า
งาม เป็นทรายอยู่พี่น้องเอ้ย ซ้ำสิเอารถมือนี่นะ ว่าไป
จ้าจะไม่ได้ โอ้ยไว้ทำได้
งามเนาะ เห็ดปวกกะบ่ได้ดอกน้อยปานใดพี่น้องเอ้ย ใหญ่อยู่
ครับขยันเจ็บเด้อ
เออขยันดิดอก
ขยันเก็บผู้ ร้านซ้ายน่ะยันบ่ได้ลาย
ขยันนะขยันเก็บเด้อ มีดเด้อมีดเด้อ
ญาติกันกับน้องค้ำแล้วบัดนี้
มีดเด้อ
เก็บมันเบิดเด้อ สิมาเอาทั้งนี้ เอาเอาเอาใส่
เอาแม่
เมื่อนั้นนะแม่เพิ่นสิเอาใส่กระตาเข้าแล้วบัดนี้
เก้ามันออกเป็นป่าไปเลย
อุ้ยเฮ็ดอันนี้นะ สวยนะ
คนดาวนั่นบอกบอกแค่
จะจุ่มเพิ่นบ่เห็นเนาะ
เออคือว่ามาอยู่ว่า
ถ้าไปเห็นจุ่มเฮ็ดอันนี้ก็
จะได้ทำมันเป็นเสียมประเทศไหนจะว่าได้จุมันก็เนาะ
อืม
จะเห็นก็เห็น
นั่นผู้ปล่อยงัวไปก่อนน้องแค้นก็หายหัวแล้วแม่บ่ไปนะ
เออจะอยู่ได้ที่ใดเหรอนะ เดี๋ยวแซ่น่ะกินแซ่บๆ ไปใส่จู
โอ้ยทำไมไปเก็บแค่สั่ง มันมันมึนนะไว้
คอยเก็บได้ไหมเด้อ คอยถอดเขามาก็จะเก็บเลย
ให้เราเก็บแน่ บ่ได้มาบ่ห้องนี่
ไม่รู้สึก
สาย
จะเรื่องมัน
ทาง
ไม่ฟัง
เอาเห็นเห็นมันยังอยู่
เอาละ ใช่เห็นบ่
บ่นั่นน่ะ
อืม
คือตรงจะเพิ่มคือตรง
บ่หลายดอกดอกเห็ดเพิง โอ้ยมุน น้องคามเห็นบ่
ว่าเห็นจักค่ะ
เป็นหยางทั้งข่อยคือมีลายแท้
เจ้านี่
อย่ามาญาติข่อยเด้อ เฮ็ดข่อยกำลังงาม
คนหาทำเด้อ เจ้าเป็นงาม
เรื่องว่ามันเคยออกมันตอกมันทางนี้เรา
ป่าในแคมป์ทางนี่พี่น้องเอ้ยมันจุ่มมันบ่เห็นหวานนี่นะ เมื่อนี้มันบานแล้วก็เลย เห็น หมู่หนึ่งเป็นไงเติบอยู่ แล้วมันว่าร่วมกันค่ะ
ฮักลายแท้
ได้เนาะมันดูเที่ยวว่านี่เรื่องสู
บาดวงแล้วตัดเข่าบ่
เออ มะพร้าวเก่าเที่ยวมันบ่ตกทะเลเรา
ไว้นะฮะนะก็ไว้นะ ที่ไหน
หาอีกกันเด้อพี่น้อง เถื่อมันเห็น กลับมาแล้วพี่น้อง เฮ็ดกะได้สำนีละ บริลา เก็บน้ำกันกับปลาทองเนาะ
ก็เอา
อ้าวเก็บเห็ดพร้าวเฮ้ย
นี่ งามงามบ่ได้แม่นเก็บเห็ดปวกบ่เก็บเห็ดเผา
เพื่อสิได้เก็บเห็ด
แหน เอ๊ะ
ครั้งแรกของปีเนาะ
นี่
หมู่ผู้อื่นน่ะทราบหมู่ผู้อื่นน่ะมีแต่ได้เอาได้เอาบ่เคยได้น้ำมูลจักเทื่อ
อืมงามงามงาม บัดตอนค้าใหญ่ๆคือบริเก็บเนาะ บริหา
เห็ดปวกอันนี้มันบ่แม่นเห็ดปวกขาใหญ่
หอมไหน
แกงแซ่บกว่ากันบ่กับขาใหญ่
คันสำหรับข่อยนะแซ่บเบิดคัน
หลังจากเก็บมาแล้วก็ขูดแกงพี่น้องเอ้ยตอนเที่ยงนี่ แกงกินแซ่บๆเผ็ดกับคันบ่ล้างแดงก็คือส่งสิบ่เห็นเนาะ จะจุ่มเมื่อวานนี่คือบ่เห็น เห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวกขะดอ กินแล้วก็สิได้เกลี้ยวเข่าไม่แห้งเกลี้ยวเข่ากินแกงเห็ดเนาะ แต่ว่าเข่ากับบ่ทันได้สุกดอกของกระมานมีแต่เข่ากลางเมิดพี่น้องเอ้ย คนอื่นแล้วก็สิ ได้เกี่ยวครับ โอ้ยผู้อาบน้ำก็ใช่ให้เบิ่งแน่
นี่เนาะ
<laughs> ใจโย อยู่
<laughs>
หลังจากมาจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแกงเฮ็ดกินแซ่บๆกับน้องแคลน แม่น้องแคลนเพิ่นว่าสิบ่กินแม่นี่นะ งดแกงเห็ดสองพ่อลูกสดงาบปะนะ งดยันยางลูกเมื่อคืนนี่ลูกเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย แต่ขั้นกินเห็ดก็ยันเจ็บท้องอีก เพราะว่ากินนมแม่ เฮ็ดกระมูเดียวนึงดอกพี่น้องเอ้ยแหกมูใหญ่
อีดู อีดู
แต่ตอนเพิ่นเก็บนะเพิ่นผัด ไปเลี้ยงงัวผัดเทนให้เนาะ ก็เลยวานอีเผิง
ฉันสิมานำกับยานอันนี้ ยันไปเพราะว่าเขาเก็บเลย
อยู่ในแคมทาง มองเป็นแป้นนะมอง แคมนะฮะ
แค่ไปผูกงัวอยู่เจ้าค่ะ
ไปห้องบริเลียเบิ้งค่ะ
ไปน้ำทางเขาเลี้ยวไปเบิดอะไรเนาะ
อ่าสิเลี้ยวยังผ่านน้ำงัวแล่นน้ำงัวมา
ผูกงัวมาแล้วก็เลี้ยวแต่ว่า
ถ้าจะเลี้ยวกับป้าเดินติดต่อเลยค่ะ
ทางเปลี่ยนคือสิตายนี่ นี่สิเตตะ <laughs> โอ้
ความเบียนของคนนะ ไม่ว่าเรื่องเฮ็ดนะบ่เคยเห็นบ่เคยได้น้ำหมู่ดอกบ่เคยมานจักมันเป็นหยังเป็นอันบ่มานรถพี่น้องเอ้ยคันในถ้วยเก่งมันมาน <laughs> สุดบ่ได้ก็ตำเอาตำเอา
พอสิ
พี่น้องสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะขูดเฮ็ดกับสิแกงกินแล้วหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกหน่อยเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี